หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ.สว.จังหวัดฉะเชิงเทราออกให้บริการประชาชนในพื้นที่อำเภอบางคล้า ที่วัดสาวชะโงกอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานางสาวฉัตรประอรนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ.สว.โดยมีนายอำเภอบางคล้าส่วนราชการและกิ่งกาชาดอำเภอร่วมงานกันคับคั่ง จังหวัดฉะเชิงเทราได้รับพระราชทานเป็นจังหวัดพอ.สว.ลำดับที่ 35 ตั้งแต่ปี 2515 สืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ห่างไกล กิจกรรมครั้งนี้บูรณาการความร่วมมือจากหลายหน่วยงานให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ทันตกรรม การแพทย์แผนไทย และส่งเสริมสุขภาพอย่างครบวงจร พร้อมกันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบถุงยังชีพแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจแก่ประชาชน
จังหวัดนครนายกเปิดเวทีประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประสานแผนพัฒนาพื้นที่ด้วยกระบวนการวันแพลนขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริณชลพฤกษ์รีสอร์ทอำเภอบ้านนาโดยมีนายวัชระหัสภาคที่ปรึกษาด้านการพัฒนาสำนักงานกปร.เป็นประธานเปิดงานทั้งนี้จังหวัดนครนายกได้รับคัดเลือกให้เป็นจังหวัดนำร่องภาคกลางร่วมกับเพชรบุรีและปราจีนบุรีในการบูรณาการแผนพัฒนาและต่อยอดโครงการพระราชดำริโดยมีการคัดเลือกโครงการสำคัญ 3 โครงการนำมาศึกษาเชิงลึกได้แก่เขื่อนขุนด่านปราการชลอ่างเก็บน้ำบ้านวังม่วงและโครงการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวในที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาซึ่งจะเป็นต้นแบบการพัฒนาพื้นที่อย่างเป็นระบบต่อยอดสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนและการใช้ประโยชน์ทรัพยากรอย่างยั่งยืน นางสาวสลารีวรรณทัพทวีรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสานพลังประชารัฐประจำจังหวัดครั้งที่ 4/2568 โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดระยองจัดขึ้นเพื่อสรุปผลและวางแนวทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากปี 2569 การประชุมครั้งนี้เน้นกลุ่มเป้าหมายสำคัญได้แก่เกษตรการแปรรูปและการท่องเที่ยวโดยชุมชนพร้อมกำหนดทิศทางการทำงานในปีถัดไปทั้งนี้มุ่งสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและทุกภาคส่วนเพื่อสร้างอาชีพเพิ่มรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนคาดว่าจะช่วยให้การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดระยองมีประสิทธิภาพและยั่งยืนมากยิ่งขึ้น
และทางด้านบริษัทโคเวสโตรประเทศไทยจำกัดนำโดยนางสาวนิสาสุทธิพรไพศาลกุลกรรมการผู้จัดการร่วมกับผู้บริหารและพนักงานทั้งจากกรุงเทพและมาบตาพุธจังหวัดระยองลงพื้นที่ทำกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมในป่าชายเลนหาดสุชาดาระยองโดยจับมือกับศูนย์วิชาการนวัตกรรมการสื่อสารเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมและวิสาหกิจชุมชนกลุ่มประมงเรือเล็กหาดสุชาดา ร่วมกันปั้นลูก EM Ball เพื่อบำบัดน้ำและฟื้นฟูสภาพดิน เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของพนักงานกับชุมชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ พร้อมทั้งปลุกจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม และเสริมสร้างความสามัคคีในองค์กรและพื้นที่ นับเป็นอีกก้าวสำคัญในการร่วมแรงร่วมใจเพื่อรักษาป่าชายเลน และระบบนิเวศชายฝั่งให้คงอยู่ต่อไป